สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมาพบกับ เซียนสายบนครับเพิ่นจะมา สรุปเป็นโค้งสุดท้ายให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับสามตัวบนตรงๆครับพี่น้องเนาะเลขปักหลักเซียนเขาใหญ่ครับผม ครับหลังจากที่ คลิปก้อนหน้านี้เพิ่นกะ วางตัวเลขไว้ให้ครับร้อยสิบหน่วย ปะทะกับเลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับผมครับคลิปนี้เพิ่นก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ โค้งสุดท้ายอาจารย์เซียนเขาใหญ่กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์ครับ
ครับ
และ เอฟ ซี ที่รักที่ติดตามทุกท่านครับ
ครับผม
ครับ วันนี้มาโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้าย ครับผม
อืมวันนั้นไปอ่านคอมเมนต์เจอ
โค้งสุดท้าย
เอฟ ซี คอมเมนต์มาโอ้เป็นตาน่ารักแท้
ว่าจังไงนะ
บอกให้
ผม
บอกว่าเลขเยอะโพดบอกให้วางสิบตัวเลยเป็นว่า
โอ้
โอ้ตาย
ครับ
จักจะว่าอย่างไรเนาะว่าบอกไง
เสี่ยว แมน ครับผม
อืม มันจะเอาน้อยๆชุดก็จักมันถูกหรือไม่ถูกเนาะ
ครับ วางเป็น
อืม
หลักไปครับว่าถือกับหลายครับพี่น้องเบิ่งดีๆครับผมเพิ่นก็คัดออกมาให้อยู่ครับ
เนาะ มันเป็นโครงสร้างเนาะ
ครับ
ถ้าอยากได้น้อยชุดก็มานี่โค้งสุดท้ายนี่เนาะ
ครับผม
อืมแต่ถูกหรือไม่ถูกก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อโค้งสุดท้ายนะ
ครับ
อืม แต่ยังไงก็อยากให้ เอฟ ซี วิ่งชุดนั่นน่ะนะหกชุดที่เราลงไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเนาะ
ครับผม
อ่าก็ลงทุนชุดนั้นแหละให้มันหมดแล้วชุดแล้วก็ค่อยว่าหนักก็หนักไปเบาก็เบาไป
ครับ
ครับมันต้องมีเผื่อกันมั่ง โอ้มานั่งดูสูตรอยู่เนี่ยเมื่อกี้ไปเจอเลขหลักสิบกำลังจะทำอยู่ <laughs>
หลักสิบ
เนื้อมันหลายโพดมาทำทิ้งไว้แล้วมันโอ้ไม่ได้มาดูพอเปิดดูอ้าวมันเข้านี่หว่าบอกงี้
สิบบนบ่ครับ
อืม เออหลักสิบบนแล้วก็วันนี้ก็ไปเจอสูตรหลักหน่วยทีเด็ดมาอีกสูตรหนึ่ง
ครับ
สูตรเลขวิ่งอีกทำไว้สี่ห้างวดเข้าน่ะ
โอ้
เออเนี่ยทำไว้ หกหกงวดที่แล้วนี่นะผิดไปงวดเดียวไม่ได้มาดูมาเปิดดูวันนี้เห็นก็เลยบันทึกไว้
ครับ
อืมงวดนี้ก็ลงเลขที่เราคิดไว้นั่นแหละตรงเป้าเลย
ตรงกันอย่างนะครับ
ครับตรงกันตรงกันเอาวันนี้จะฟันหลักสิบแล้ว
ครับผม
ยังไงก็จะว่ากันเด้อพ่อสำเนียง <laughs>
ครับ
ฟันหลักสิบ ศูนย์เลขเด่นสี่ตัวก็มาดีจังเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
หลักสิบผมให้ฟันไปที่ศูนย์เลยครับวันนี้เก้ามาเจีย
ศูนย์ครับผม
อืมศูนย์ชุดเดียวศูนย์ห้าเลยครับไม่ลองละชุดสุดท้ายโค้งสุดท้ายละ
ครับ ศูนย์ห้า
ครับคลิปแรกกับคลิปสุดท้ายวางเหมือนกันเลยศูนย์ห้า ศูนย์ห้าย่านสามตัวไม่ถูกนี่จับหลักร้อยมันหมดห้าตัวเลยเด้อ
ครับผม
อืมหลักร้อยมี มีมีสองมีศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
เน้นศูนย์ศูนย์ห้ากับ สองศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าครับ
ครับผม มักสองชุดเนี่ย
ครับ
อืม ก็
หลักร้อยชุดเต็มครับ
ส่วน นะครับส่วนเลขล่างเลขล่างเลขล่างเอาเอาสูตรที่ผมให้ก้าวมาเชียร์ไปเช็คดูยัง
สูตรเลขล่างนะครับผม
อ่าที่ให้ให้ไปมันไม่ยังไม่ได้เช็คในสี่ตัวนะ
ครับ ยังไม่ได้เช็คเลยอาจารย์
ไม่รู้จะเหมือนของใครหรือเปล่าเห็น นั่นดู อ่าเลขล่างมันมันเด่นมันเด่นสี่ตัวงวดที่แล้วมันมา งวดที่แล้วมาสองตัวพ่อสามสอง
ครับ
อืมวันนี้ได้หกเจ็ดแปดเก้าครับ
หกเจ็ดแปดเก้า
ชนกับเลขเด่นสองตัวสูตรนั้นมันแปดกับเก้าดึงแปดครับผม
ครับผม
ดึงแปดวางแปดหนึ่งแปดสองแปดสามครับกลับตัวด้วย
แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม
ครับให้ เอฟ ซี โชคดีทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้
กลับด้วย
ครับผม
ของ เอฟ ซี ในโชว์ได้รับทั้งบนทั้งล่างครับผม
มีเงินเที่ยวสงกรานต์กัน
ครับ ศูนย์ห้านี่เม็ดเดียวเลยนะครับผม
ครับ ครับไม่เดียวเลยเพราะเพราะสูตรเลขวิ่งที่ผมว่านี่ก็ได้ได้ศูนย์กับหนึ่งนะงวดที่แล้วได้ห้ากับหกอ่ะ
ครับ อืม
เอองวดก่อนนู้นได้สี่กับห้ามันก็ออกแปดเก้าสี่ มาพิษงวดสามเจ็ดเจ็ดนะ
ครับ
เอองวดเจ็ดร้อยก็ได้หกกับเจ็ด งวดเจ็ดเก้าเก้าก็ได้เจ็ดกับแปด งวดสองศูนย์เก้าก็ได้แปดกับเก้างวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งเพิ่งไปเปิดเห็นเมื่อวานก่อนเลยเอามาทึกไว้บอกโอ้มันตรงกับสูตรหลักสิบหลักหน่วยเลยตัวนี้วะ
อืม
อืมก็เลยว่ามั่นใจเลยว่าเป็นศูนย์ห้าส่วนหลักหน่วยก็ไปเจอเลขห้าตัวเดียวเลยวันนี้
ไม่น่าพลาดแล้วครับผม ครับผม
เผอิญไปชนก็สูตรดังเขามั่งเข้ามาสี่งวดแล้ว
มา ครับขอให้มาเนาะครับผม
อืม มามาคิดว่ามาเก้ามาเชียร์เพราะว่าผมคำนวณหลายหลายสูตรหลายชุดอยู่มันตรงกัน
ครับ
ครับแสดงว่าสูตรเขาคงเดินดีงวดหนึ่งอะเนาะ
นี่นะครับผม ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวครับพี่น้องศูนย์ห้า แต่ว่าหลักร้อยกันพลาดไว้ครับพี่น้องเนาะหาคู่ไปเลยครับผม
จัน จันพลาดหลักร้อยก็สัญจรมันก็เข้าอยู่นะเนาะ
ครับ ครับ
สามงวดสี่งวดแล้วนะหลักร้อยที่เข้าอ่ะ
ครับ
ผมลงทุนไว้แล้วล่ะห้าชุดเนี้ย
แม่นอยู่ครับผมบ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะ
อืม เออถ้ามันถูกสามตัวตรงมาก็โอเคเลยแหละ
ว่า ครับ
ครับ
เน้นตรงๆ
เป็นตรงๆเลยแหละ
เอา
ให้โชคดีบ้างเถอะว่าไง
ลองเบิ่งครับแม่นอยู่อาจารย์เนาะ
ครับ
ในทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม
อืมครับ
ครับ ก็มาเชียร์ก็จะรบกวนอาจารย์ทำสำนีเด้อครับผม
ครับผม
พอดีอาจารย์เขางานนำครับผม
ครับ งานนั้น
ขอบพระคุณอาจารย์ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ จะไปไหนเสียครับพี่น้องเนาะอาจารย์เซียนเขาใหญ่ จัดทีเด็ดให้ครับผม แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นก็ยังว่างชุดเต็มได้ครับผมครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก ครับส่วนหลักสิบก็เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะครับ อาจจะ ขัดใจกับพอสำเนียงคือเพิ่นว่าล่ะครับผมเพราะว่าพอสำเนียงเพิ่นดับอ่า ศูนย์ครับพี่น้อง ครับอาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นเพิ่นเด่นศูนย์หลักสิบ ศูนย์ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะหลักสิบแล้วก็ หลักหน่วยห้าตัวเดียวครับผม ถ้าเป็นเลขสองตัวก็คือศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับพี่น้อง ครับถ้าเลขสามตัวก็ ใส่หลักร้อย ทุกหาตัวเลยครับผม ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้าครับผม ครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะเน้นศูนย์ ศูนย์ ห้าและ สอง ศูนย์ ห้าครับ ที่เด็ดเซียนเขาใหญ่ครับผมคัดให้แล้วเด้อครับผม เด่นล่างหก เจ็ด แปด เก้าเน้นแปดครับวิ่งล่างแปด สองตัวล่าง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม กลับด้วยครับผมกลับด้วยครับพี่น้องเนาะ ครับนี่แหละครับผม เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องจี้โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้อง ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ